ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันนะคะในการถักกระเป๋าด้วยไหมอุด้งนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ก็คือไหมอุด้งขนาด 7 มิลนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 8 เบอร์ 6 6 มิลใช้ได้นะ เพื่อนๆจะใช้ 8 หรือ 6 ก็ได้ แต่ครูใช้ทั้ง2แบบเลย เพราะว่าในชิ้นงานหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้เข็มเบอร์เดียวกัน ในส่วนของ 6 มิลนี่ครูจะใช้ถักสายกระเป๋า ส่วนในส่วนของตัวกระเป๋านี่ครู 8 มิล 3 มิลนี้ก็คือไว้สำหรับเวลาที่เราต้องการจะเกี่ยว ส่วนนี้ก็คือเป็นเข็มซ่อนปลายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เข็มกัดเอาไว้สำหรับขั้นนะคะ ขั้นหลักนะคะเพื่อนๆ ลายที่ใช้สำหรับกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ก็ได้แก่โซ่นะคะ แล้วก็เป็นลายเครื่องหมาย T นะคะ หรือว่า HC นะคะ Half Double Crochet เนี่ยเราก็จะได้กระเป๋าขนาดใบย่อม ใช้ประมาณกลุ่มเศษๆ วิธีการดึงไหมอุด้งนี่เราจะดึงจากส่วนกลางนะคะเพื่อนๆ ส่วนกลางตรงนี้นะดึงออกมาเราจะเริ่มด้วยเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องการฐานกระเป๋าขนาดนี้เพื่อนๆวัดนะคะ จะเป็น 7 นิ้วหรือ 9 นิ้ว เพื่อนวัดแบบนี้นะวัดแบบนี้ เพื่อนๆเผื่อไว้ทั้งหมด 3 ค่ะ ที่ 1 ค่ะ 2 3 นะคะ 3 คือส่วนนี้เพื่อนๆ เราจะมาเริ่มด้วยลายกระดูกงู กระดูกงูเพื่อนๆ ครูชอบพูดมัดจุกนะคะ แบบนี้ ครูใช้เข็มเบอร์ 8 ค่ะ สอดเข็มจากข้างล่าง ดึงแบบนี้ แล้วก็ดึงแบบนี้ เราก็จะได้ห่วงที่อยู่ในเข็ม เพื่อนๆขยับนิดนึง คือ ไม่ให้มันรัดนะคะ เราจะมีก็คือเป็นส่วนไหมที่เราเผื่อไว้เป็นหางแบบนี้ เราไว้ด้านขวามือ และส่วนที่มาจากกลุ่มนะคะ เราไว้ด้านซ้ายมือ จากนั้นเพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆเอา ไหมที่จากหางอะนะคะ แบบนี้ แล้วก็สังเกตนิ้วกลางของครูนะคะ ครูจะแตะไว้ แล้วเพื่อนๆเขามาสอด แบบนี้ เพื่อนๆถักไปแบบนี้ค่ะ นี่คือเราจะเริ่มต้นด้วยแถวที่1หรือจากฐานมานะคะ ถ้าสังเกตคือครูจะดึงนะคะ ดึงขึ้นมานิดนึงแบบนี้ จะยืดออกไปที่เป็น คล้องอยู่ในเข็ม ถ้า เราถักมาจนถึงจุดนี้นะคะเพื่อนๆไหนลองดูซิเหลือปลายหางเนี่ยประมาณสัก2นิ้วนะคะเพื่อนเรามาเช็คดูก่อนว่าเราได้ฐานตามที่ต้องการไหม นะคะ เป๊ะเลย นะคะ เป๊ะเลย ด้วยลายกระดูกงู จากนั้นสอดเข็มลงไป ที่ห่วงตรงนี้จุดแรกเลยไปเอาขึ้นมา เราจะได้2ห่วงที่คล้องอยู่ในเข็ม เพื่อนๆทำแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราจะไปต่อด้วย ลายทีหรือ half double crochet นะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ เราจะถักลงตรงนี้ ตรงกึ่งกลางกระดูกงูพัน แล้วก็สอดเข็มไป พร้อมๆกับด้านหลังคือเราเก็บใบไหมไปด้วย นะคะ เนี่ยแบบนี้ พัน ใช้นิ้วโป้งเนี่ยคำไปเพื่อจะหาช่องที่เราจะสอดเข็มเข้าไป จากนั้นเพื่อนๆก็ถักไป ด้วยลายเดียวกันนะคะ ทำช่องจน จดปลายตรงนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ ถ้าสังเกตนะคะครูจะใช้นิ้วจาก มือแต่ละข้างด้วยนะคะ ข้างซ้ายครูก็จะเนี่ยตรึงเขาไว้หรือว่าช่วยในการเนี่ยมันจะไม่อยู่นิ่งๆนะเพื่อนๆ อ้าว อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆ มาถึง จุดสุดท้าย แต่ไม่ใช่ท้ายสุด นะ นับหนึ่งหลักนะเพื่อนๆ ตรงนี้ถ้าเราต้องการที่จะเป็นการขยายกระเป๋าไป นะ เราจะใช้ทั้งหมด 3 หรือ 5 หลักนะ ถ้าเราต้องการให้ฐานกระเป๋าที่มีความกว้าง 3 ถึง 5 หลัก แต่วันนี้ครูจะใช้แค่ 3 หลักพอนะคะ คิดว่ากว้างพอสมควร ขนาดพอดีนะ ถ้าใบใหญ่หน่อย 3 แล้ว เราก็จะเคลื่อนตัวไปในช่องต่อๆไป นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนิ้วโป้งเราก็จะคำไป เพื่อนๆจะสังเกตว่า ชิ้นงานเราเริ่มห่อตัวขึ้นเพื่อจะเป็นตัวกระเป๋าแล้ว ถักนะคะด้วยลาย T หรือ HDC นะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว T นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เห็นลายชัด เพื่อนๆจะปรับเป็นลาย F ก็ได้นะคะ หรือ DC หรือถ้าเป็นแพทเทิร์นภาษาไทยก็จะใช้คำว่าพอหนึ่งคอ ถักไล่ไปนะ ถักไล่ไปเรื่อยๆนะ จนมาถึงหลักนี้นะคะ ค่ะ เรามาถึงด้านนี้ฝั่งนี้ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือ2ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องถักอีกหลักหนึ่งเพื่อจะให้เป็น3 จิ้มไปในช่องนี้ นะคะ อันนี้สำคัญหน่อยนะเพื่อนๆ นะเพื่อนๆดูนะคะ เราจะใช้วิธีการลอดผ่านก่อนนะ ลอดผ่านเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดนิดนึง ไม่เป็นไร นะคะ จิ้มลงไป นะคะมองดูด้วยคือเราจะไม่จิ้มแบบ ให้เห็นนะคะคล้องอยู่แค่เส้นเดียว แต่เราจะไปเก็บเอามาให้ได้2เส้น เนี่ยแบบเนี้ยนะคะ เลื่อนผ่านเลยรอหอเลยแบบนี้ นะ จากนี้ไปก็คือเราจะไม่ถักช่องของนี้เราจะถัก ลงในช่องระหว่างหลักแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ทำแบบนี้นะคะ นี่นะ จิ้มตรงนี้ นะหลักถัดไปแบบนี้ ลอดผ่านเลยแล้วก็ด้วยโซ่หนึ่ง โอเคไหมคะจากนั้นก็พันแล้วเพื่อนๆก็ สอดเข็มเข้าไป เราจะไม่สอดเข็มตรงระหว่าง ตรงจุดโซ่ละแต่เราจะสอดเข็มที่ระหว่างหลัก ของหลักก่อนหน้าแบบนี้ นะด้วยลายทีเหมือนเดิม ค่ะเพื่อนๆถักไปเลยค่ะ ถักไปนะ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดมาเรื่อยเลย นะคะจนมาถึงจุดนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเข็มกลัดเราจะใช้นะขั้นลายก็คือช่วงที่เราจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่แบบนี้นะคะเพื่อนๆแบบนี้นะผูกกัดไปแล้ว เราจะใช้อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนช่วงที่เราจะต่อไหมเพื่อจะถักเป็น สายกระเป๋าขึ้นไปนะคะ ขั้นลายก็มีอยู่2จุด เท่านั้นเอง นะคะครูก็ถัก อีกด้านหนึ่ง แถวที่2อีกด้านหนึ่งจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะมันจะ ต้องใช้ข้อสังเกตตรงนี้อีกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะจากนั้นก็คือลายต่อไปแถวต่อไปคือถักเหมือนเดิมเลย ถักขึ้นไปเรื่อยๆเอาความสูงของกระเป๋าเนี่ย ตามที่ใจชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆต้องการความสูงของตัวกระเป๋าเนาะ ความจุของตัวกระเป๋านะเพื่อนๆถักขึ้นไปขึ้นไป นะคะ เนี่ยถักไป นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กระเป๋าเนี่ยเพื่อนๆพอมา ตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็จะถักขึ้นไปนะคะ8แถว เพื่อนๆก็จะได้กระเป๋ารูปทรงแบบนี้นะเพื่อน ครับเพื่อนๆเรามาถึงจุดนี้แล้วนะ ตรงนี้ดูกันหน่อยเนาะ จากแถวที่ผ่านมาเนี่ยครูจะใช้วิธีการ เลื่อนผ่านเลยแต่แถวนี้ ไม่ใช่นะเพื่อนๆดึงนะคะดึงตัวเข็มขึ้นมา นิดนึงแบบนี้เพื่อนๆ เห็นไหมคะที่ครูกัดไว้ก็คือ ที่เราเริ่มต้นแถว ที่2ลงมาเพื่อนๆที่กัดไว้ เพื่อนๆสอดเข็มจากด้านหลังหรือทำแบบนี้ก็ได้ นะถ้าง่ายขึ้น บางทีเราก็มองไม่ค่อยเห็นว่า ครูก็จะเปลี่ยน เข็มหน่อยหนึ่ง
เข็มขนาดไหน
เข็มขนาดเบอร์6ที่เล็กลงมานะเพื่อที่จะ คือไหมเขามีความฟูนุ่มอะค่ะเพื่อนๆบางทีเราก็ มองไม่ชัดนะ เนี่ยเพื่อนๆนะสอดเข็มจากด้านหลังมา ดึงเข้าไปผ่านแบบนี้ นะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดูนะคะ กลับมาใช้เข็มเดิม เนี่ยค่ะ สอดเข็มหลักถัดไปขึ้นมาแบบนี้ สองห่วงแล้วก็เอาเข้ามา แล้วก็โซ่หนึ่ง แค่นี้ พันแล้วก็หลักถัดไป แบบนี้ เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆเราจะถักด้วยลายนี้ไม่มีการเพิ่มและลดนะคะตรงช่วงต่อเนี่ยจะต่อแบบเมื่อสักครู่นี้คือสอดเข็มจากด้านหลังแล้วก็ดึงนะคะถักขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆตามความสูงของกระเป๋าเราได้เลยค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ
ค่ะเพื่อนๆถ้าสังเกตนะว่าเนี่ยค่ะมันจะเฉียงขึ้นแบบนี้ มันทำไมไม่ตรงนะมันทำไมไม่ตรงนะเหมือนกับกระเป๋าใบนี้ นะคะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตอนที่ครูจบแถวแล้ว เดี๋ยวปลดให้ดูใหม่ ใช่ไหมตอนที่ครูจบแถวนะแล้วครูจะเอาเข้ามาชิดตรงเนี้ย ครูบอกว่าครูสอดจากข้างหลังมานะถ้าใช้เข็มเนี่ยหัวมันใหญ่ครูก็เปลี่ยนมาใช้เข็มเบอร์เล็ก นะ แล้วก็ปล่อย ตรงนี้ เอาเนี่ยมาคล้องที่แขนแล้วครูก็ลอดผ่าน นะ แบบนี้ นะ กลับมาใช้เหมือนเดิม ตรงนี้นะเพื่อนๆถ้าสังเกตได้คือ เขาจะล่นมาข้างหน้าเนี่ยนะมาเรื่อยมาทางซ้ายเรื่อยๆหรือไม่จะเกิดการ เฉียงขึ้นไปนะถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตรงนะคะตรงๆเนี่ยเพื่อนๆอย่างใบเนี้ยครูจะถักไปข้างหน้าแบบนี้ ใช่ไหมคะครูจะถักเป็นแบบนี้ คือตามช่องนะครูจะไปเรื่อยของครูแบบนี้ นะ แต่ถ้าเพื่อนต้องการให้ตรงนี้ตรง เพื่อนๆจะต้องสลับนะคะ แบบนี้เพื่อนๆตักแล้วอ้อมมาข้างหลังแบบนี้ ด้านหลัง แบบนี้ นะ ถักแบบนี้ นะ โดยที่พอเรามาจดเราจะสลับไปนะคะคือเราถอยหลังแถวต่อไปก็คือเราไปข้างหน้าแบบเนี้ยมันจะเป็นตรงนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆทำแบบครูก็คือไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบนี้ เพื่อนๆก็จะได้เฉียงเฉียงขึ้นไป นะคะ เนี่ยค่ะ นะเพื่อนๆหนึ่งกลุ่มเราจะได้เพียงแค่นี้ นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยเราต้องใช้กลุ่มกว่าๆนะหมดแล้วไหมหมดแล้ว นะคะเราจะเป็นงานแบบนี้ก็ต้องใช้กลุ่มกว่าๆคือสายเรายังไม่ได้เลย สายนี้คือเราถักขึ้นไปนะเพื่อนๆสามารถที่จะคล้องแขนได้คล้องไหล่ได้นะเพื่อนๆหนึ่งกลุ่มจะใช้เพียงแค่นี้ได้เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆถักมาถึงตรงนี้แล้ว ด้วยฐานกระเป๋านะคะ9นิ้วขึ้นมานี่คือ6นิ้วครึ่งนะคะครูก็พอละนะคะต้องการความสูงของกระเป๋าเพียงเท่านี้นะคะนับมาจากที่เราทำเป็นฐานกระเป๋าขึ้นมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แถวเพื่อนๆก็จะได้ขนาดกระเป๋าขนาดนี้นะคะ ครูเปลี่ยนใช้เข็มโครเชต์เป็นเบอร์6นะคะแทนในการที่เก็บขอบ กระเป๋านะคะครูก็ใช้การเก็บขอบกระเป๋านี่ก็คือ แบบนี้เลยเพื่อนๆก็คือว่าเราก็ นี่คือการเก็บขอบกระเป๋าให้เรียบสวย นะคะมาถึงตรงจุดนี้ที่เราจะ ตรงนี้เพื่อนๆปล่อยเข็ม สอดจากข้างหลังคราวนี้ไม่ถนัดเราก็พลิก สอดจากด้านใน พยายามที่จะให้ได้2เส้นแบบนี้ ลอดผ่านเลย นะคะลอดผ่านเลย นะคะคราวนี้เราจะถักสายละ สายเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะเพื่อนๆว่าเราจากด้านขอบข้างสายขึ้นไปแบบนี้หรือว่าเราจะถักขึ้นมาแล้วก็เป็นเริ่มต้นสายตรงนี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะเลือกทำเป็นสายแบบนี้ ก็ได้ดีที่เพื่อนๆก็ต้องใช้เข็มกัด เพื่อจะให้มันตรงกัน นะคะด้านหน้าด้านหลังเท่านั้นเอง สายขึ้นไปนี่ครูก็ถักขึ้นไปนะเพื่อนๆเอาความยาวตามความชอบนะคะก็คือสามารถที่จะคล้องแขนได้นะ คล้องแขนได้แล้วก็ สามารถที่จะคล้องไหล่ก็ได้ นะเพื่อนๆแบบนี้นะเพื่อนๆถักโซ่ไปก่อน ถักโซ่ไปจนกระทั่งไปอีกมุมอีกด้านหนึ่ง นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ถักกลับนะโดยที่ว่า เราก็จะเป็นแบบเนี้ยมันก็จะได้สายที่ใหญ่ขึ้นทำแบบนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้สายที่ใหญ่ขึ้นคือถักควบไป นะคะแบบนี้เราจะได้สายใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ครูก็ จะมาแนะนำอีกแบบหนึ่งในการถักสาย นะเพื่อนๆ ตรงนี้ นะ ขึ้นมาแล้วใช่ไหมเพื่อนๆจับตรงนี้ จับข้างนี้นะคะ เราจะได้สายที่ใหญ่กว่าโซ่ธรรมดาแล้วเพื่อนๆก็เกี่ยวข้างเขาแบบนี้ นะขยับแบบนี้ให้ ความคล่องนะคะของเข็มในการใช้แล้วเพื่อนก็จับข้างแบบนี้ มันก็เป็นลายกระดูกงูอีกแบบหนึ่ง เพื่อนๆเอานำไปใช้ได้นะคะขยับเข็มหน่อย จับข้าง แบบนี้ จับข้าง จับข้าง ลอดผ่าน จับเนี่ยนะคะเนี่ยขยับหน่อย จับข้าง ลอดผ่าน นี่ค่ะเพื่อนๆสอด นะคะ แบบนี้แล้วก็ถักขึ้นไปนะคะ ถักขึ้นไปเรื่อยๆขยับ จับข้างลอดผ่าน นะคะ ข้างขยับหน่อย เอาความยาวตามที่เราชอบเลยนะคะแล้วก็จะได้เป็นสายที่ทรงกลมๆแบบนี้ขึ้นไปขึ้นไปนะคะแล้วจนมาถึง ตรงด้านนี้นะคะอีกด้านหนึ่ง เราจะใช้เข็มเย็บก็ได้หรือจะถักไปเลยก็ได้นะเพื่อนๆขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม